ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับวันนี้ท่านไปเปิดงานนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดเขาพระบาทบางพระปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ คุณผู้ชมครับทางด้านของคุณวิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีวันนี้ท่านเป็นประธานเปิดการนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดเขาพระบาทบางพระปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วมีทางด้านของคุณเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อนคุณสมเกียรติเกตวัฒถาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอศรีราชาตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีพร้อมเพรียงกันครับทั้งยังมีพระเทพชลธารมุนีเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุสามเณรนะครับเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นผู้ร่วมงานก็ร่วมกันลั่นฆ้องปล่อยผ้าแพรป้ายเปิดงานและร่วมปิดทองรอยพระพุทธบาทและปิดทองหลวงพ่อชิงหลวงพ่อกังหลวงพ่อบูพระเกจิชื่อดังของตำบลบางพระงานเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ศกนี้นะครับซึ่งรอยพระพุทธบาทจำลองนี้ตั้งอยู่บนเขาเล็กๆริมถนนสุขุมวิทซึ่งได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่สี่กลางเดือนสามของทุกๆปีทางวัดเนี่ยเขาจัดงานปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองมีมหรสพสมโภชเก้าวันเก้าคืนอย่างต่อเนื่องมากว่าปีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วนะครับนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ซึ่งสามารถมองเห็นทะเลเกาะสีชังได้อย่างสวยงามชัดเจนอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ